เสียงรถไฟหนึ่งโมง รถไฟหนึ่งโมงมาพอดีพี่น้อง วันนี้ เตรียมกับข้าวไว้อย่างดี <laughs> พระไม่มา พระสงสัยหนาวนะครับเดินไม่ไหวนะครับ ไม่มาเดินบิณฑบาต ก็เลยถือโอกาส หยิบกล้องมาถ่ายภาพ <laughs> พี่น้อง พี่น้องได้ดูได้ชมอย่างน้อยก็ บรรยากาศยามเช้าตรู่วันนี้พี่น้องถามว่าตรู่ไหมตอนนี้เจ็ดโมงก็ยังมืดเลยนะฮะ เราพากันตื่นตั้งแต่ประมาณ ตีตีห้าครึ่ง ตื่นตีห้าครึ่งมาทำกับข้าวกับปลาไว้เตรียมใส่บาตรแต่ว่า วันนี้แห้วพี่น้องพระท่านไม่เดินมา สงสัยอาการหนาวกำเริบนะครับ เพราะว่าวันนี้อุณหภูมิก็เป็น อีกวันหนึ่ง <coughs> ที่อุณหภูมิลด ต่ำลงมาที่สิบแปดองศานะฮะ ที่บ้านแอดมินตรงนี้นะฮะ อุณหภูมิเย็นเยือกเลยนะครับ ที่เย็น วันนี้ไม่มีหมอกเพราะอะไรพี่น้อง ลมพัดเย็นทั้งคืนเลยนะครับก็พาพี่น้องมาดู ตอนนี้พี่น้องมองเห็นอะไรเอ่ยไหมครับ มองมองเห็นแมคโครไหมครับ ช่าง ทีมช่างของกรมชลพี่น้องมองเห็นอะไรเหลืองๆไหมครับ นั่นคือแมคโคร รถแมคโครนะครับสองคัน เขา กำลังขุดลอกคลองมาเกือบถึงบ้านแล้วนะเห็นช่างบอกว่าวันพรุ่งนี้มาถึง ไม่แน่วันนี้อาจจะลอกมาถึง ตรง ป่าสระน้ำตรงนี้นะพี่น้องแล้ววันเสาร์ก็คง อาจจะได้ <coughs> ทำคันเพราะว่า เห็นช่างเขาเร่งรีบทำคลองเพราะเขาเขาขยายคลองขยายคลองให้มี ปริมาณน้ำไหลมาได้เต็มที่ รู้สึกเหมือนจะไหลมาได้เพิ่ม กว่าเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขยายหน้า หน้าคลองเพิ่มกว่าเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องจากที่ดูดูนะฮะ เมื่อวานผมก็ไปสังเกต การทำงานของช่าง <coughs> เขาก็ทำทำแปลนทำผังปูนไว้อย่างไวนะพี่น้องแต่ว่า รถปูนมาช้ารถรถที่มาส่งปูนเพื่อให้เขาทำฉาบผนังคลองเนี่ยมาช้า มาเมื่อวานเนี่ยก็มืดเลยนะกว่าจะฉาบเสร็จเนี่ยก็ช่างก็ต้องกลับบ้านดึกนะแต่ว่าผู้รับเหมาเขาก็ต้องทำตาม กรอบเวลาเร่งรีบ ทำเสร็จไวก็ได้กำไร <laughs> เป็นธรรมดาพี่น้องนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะเพราะว่า ถ้าเขาไม่เร่งรีบทำ ปีนี้ คลอง ที่จะส่งน้ำมาที่สระน้ำประจำหมู่บ้านทุกปีเนี่ย เพื่อเป็นน้ำดิบทำน้ำประปานะครับ ถ้าคลองยังไม่เสร็จเขาก็ไม่สามารถปล่อยปล่อยน้ำผ่านมาได้ ทีนี้ชาวบ้านก็คงต้องเดือดร้อนเพราะไม่มีน้ำประปาใช้นะพี่น้อง อากาศปีนี้บ้านเราที่เขาบอกว่า ปรากฏการณ์เอนิโยเอนิโยเนี่ยตั้งแต่ฝน หน้าฝนเสร็จสับไปแล้วก็ เกี่ยวข้าวเสร็จ ฝนก็ไม่ไม่มาชำระชะล้างนะฝุ่นละออง ฝุ่นละอองตามท้องทุ่งนาที่รถเกี่ยวข้าวเป่าพ่นพิษเอาไว้พี่น้อง ปีนี้ถ้าว่าไปก็เหือดแห้ง ไม่มีไม่มีฝนฟ้าลงมาเลยพี่น้องมีแต่ความมืดครึ้มแม้แต่ฝนที่ ตกมาเพื่อรดดอกมะม่วง ก็ไม่ไม่ตกมา ไม่ตกมาสักทีนะฮะก็นี่พี่น้อง ดูบรรยากาศต้นมะม่วง อย่างน้อยก็ อุ้ยฝรั่งมาแล้วนะรถเก๋งมาสักครู่นะครับ รถเข้ามาไวต้องหลบฉากนะพี่น้อง มะม่วงเจอลมแรงๆ <laughs> โอ้ยพี่น้องเห็นไหม เขียวใหญ่ <laughs> เขียวใหญ่ที่ติดลูกอยู่กิ่งหนึ่ง พี่น้องคิดดูสิ แต่ละลูกนะถ้าโตจนถึงวันนั้นนะพี่น้องลูกหนึ่งก็ประมาณโลสามขีด โลสามขีดใหญ่สุดโลประมาณโลสี่ขีด ที่เคยออกลูกมานะพี่น้องแล้วก็มีดอกใหม่ที่กำลังออกมาเยอะเลยแต่ว่าลมแรง ลมแรงแม้แต่มะม่วงที่มันออกลูกแล้วเนี่ย ก็ยังผลทำให้ร่วงระเนระนาดอยู่นะครับเพราะว่าก็พยายามรดนะพยายามรดน้ำพยายามรดน้ำเลี้ยงให้ต้นชุ่มชื้นอยู่พี่น้องเพราะว่าถ้าไม่รดไว้ กลัว <laughs> กลัวมันไม่ออก ส่วนทางโน้นอันนี้ก็เป็นเขียวใหญ่เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งทางโน้นที่ติดดอกเต็มพิมเสนนะครับ ก็ฉีดฮอร์โมนไว้ได้สองครั้งแล้วพี่น้อง ออกมาเต็มช่อเลย ปีที่แล้วก็ดก <laughs> ที่อื่นไม่ค่อยมีลูกนะแต่ต้นเนี้ยดกดกมากเลยนะครับ ก็ ทำให้ได้เลี้ยงครอบครัวนะฮะกินกันเรื่อยๆแล้วก็ลูกก็ซ่อนแอบไว้อย่างดีนะฮะเป็นมะม่วง ที่ให้คุณค่า ในการช่วยขับถ่าย ระบบทางเดินอาหารได้อย่างดีนะพี่น้อง วันนี้แอดมินก็ถ่ายไปทั่วที่ทั่วแดน <laughs> พี่น้องวันนี้พระไม่ว่าไม่มาก็คงไม่ว่ากัน เราตั้งใจเตรียมไว้แล้วแต่ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ บรรยากาศอันแสนหนาวหนาวเหน็บเช้านี้นะฮะ ก็ขอจบคลิป ยามเช้าแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ